วัสดีค่ะคินนิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินนิติเนี่ยจะพามาชมเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมาครบทั้งเอ่อโค้ดนะ แล้วก็โค้ดอุเลยนะคะ แล้วก็บล็อกแบบสองขยักกับห้าขยักนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะคะ วิธีดูเบื้องต้น อันนี้คือเป็นการที่คินมาแชร์เพื่อแบบคินจะได้เก็บไว้ทบทวนตัวเองนะคะ เผื่อว่าท่านไหนนะคะมีเทคนิคอะไรในการดูอะไรต่างๆนะคะ สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเพราะคินก็อยู่ในโหมดของการศึกษาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคอมเมนต์เทคนิคแชร์อะไรได้นะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราดูเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ก็คือดูความคมชัดของเหรียญนะคะ ซึ่งเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแบบเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ก็คือจะคมชัดอยู่แล้วนะคะ เหรียญรุ่นนี้ก็คมชัดเช่นกันนะคะ ความคมความชัดต่างๆนะคะชืบ detail ต่างๆนะคะ ก็นี่หน้าหลังนะคะ เราดูเบื้องต้น overall ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เป็นบล็อกสองขยักกันดีกว่านะคะ ก็บล็อกสองขยักนะคะ กับห้าขยักนะคะ วิธีดูก็คืออตามความเข้าใจของคินเลยนะคะ ก็คือห้าขยักนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังเนี่ยจะอาจจะง่ายกว่านะคะ เขาจะมีแบบจึกจึกจึกอย่างนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นสองขยักนะคะ เขาจะมีแค่จึกแล้วก็ลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ถ้านี่นะคะ ชืบอันนี้คือตามความเข้าใจของคินเลยเองเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอยู่ถ้าถ้าไม่ผิดนะคะเท่าที่เท่าที่เข้าใจเนี่ยจะมีอยู่สองตัวตัดนะคะ ก็คือตามบล็อกก็มีบล็อกสองขยักกับบล็อกห้าขยักนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมทั้งคู่เลย ซึ่งบล็อกสองขยักเอ่อสองขยักเหรียญนี้นะคะ เป็นโค้ดนะนะคะ โค้ดนะนะคะ เราก็ดูนะคะ ความคมชัดของเหรียญต่อก่อนเบื้องต้นนะคะแล้วเราก็ดูที่อ่านี่นะคะ ดูพื้นผิวของเหรียญนะคะ คือเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ยิ่งรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเส้นสาดเห็นตามอ่าซุ้มตามกระหนกแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวคินจะขอใช้คำพูดตามความเข้าใจของคินเลยนะคะ ก็เส้นสาดเป็นเส้นสาดเลยนะคะ เหมือนเป็นเส้นกระแสอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้น่าจะพอเห็นชัดอยู่นะคะ แต่ว่าต้องขออภัยถ้าเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะอยู่ในซองซีลนี่ด้าน แล้วก็พวก เม็ดกากะอย่างนี้ตามผิวเหรียญนะคะ คือจะคมชัดมากๆนะคะ เดี๋ยวพยายาม ใช้องศา นี่อันนี้ได้ละได้ จะสะท้อนหน่อยนะคะเพราะที่ว่าอยู่ในซองนะคะ ก็เส้นเอ่อเป็นบล็อกเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่บล็อก <laughs> เป็นเม็ดกากๆนะคะ ก็เม็ดกากๆต่างๆ ตามพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะคมชัดนะคะ แล้วตามผิวเหรียญเนี่ยจะมีเป็นพวกขนแมวนะคะ เป็นเส้นขนแมวนะคะ อย่างเช่น ตรงด้านข้างนี้นะคะ ตรงด้านข้างนี้นี่โอ้เห็นชัดเลยนะคะ ตรงด้านข้างนี้จะมีเป็นเส้นขนแมวและเส้นขนแมวนะคะ คือจะคมๆเลยนะคะ จะคมๆนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะมีเป็นเส้นวงเดือนนะคะ เส้นวงเดือนด้านล่างนี้ เดี๋ยวคินเอาปากกาชี้ นี่นะคะ เราย้อนใหม่ เม็ด กากๆตรงนี้นะคะ ก็จะคมชัดนะคะ เป็นคมชัดเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นกระแสต่างๆ ตามพวกซุ้มตามตามตรงขอบ เอ่อตามขอบเหรียญต่างๆนะคะ แล้วตรงด้านบนนี่นะคะ เป็นเส้นกระแสเหมือนกัน น้องซองเขาช่างสะท้อนนะคะ ก็เม็ดกากนะคะ ก็จะตามจะคมๆนะคะ แล้วก็มีเส้นวงเดือนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพยายามเอาให้น้องเห็นก่อน นะคะ จะทุลักทุเลน โอ้ เห็นชัดแล้ว นี่นะคะ เส้นวงเดือนนะคะ เส้นวงเดือนอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะคมชัดเลยนะคะ แล้วก็ดีเทลต่างๆนะคะ แล้วก็มีตรง ตรงนี้นะคะ จะมีเป็นเส้นขนแมวที่จากตรงด้านนี้มาทะลุตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พวกตามตามพื้นเหรียญต่างๆนะคะ ก็ เป็นแบบน้องก้อนสองก้อนนี้ก็ก็คมชัดนะคะ ชึบ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างแล้วก็ตามองค์ของหลวงพ่อนะคะ ริ้วจีวรต่างๆนะคะ ต้องคมชัดเลยนะคะ ใบหน้านะคะ แล้วก็นี่นะคะที่โค้ดนะคะ โค้ดของเขานะคะ ก็ต้องต่อคมชัดแล้วพื้นผิวด้านล่างของโค้ดเนี่ยจะตึงๆเลยนะคะ ด้านในด้านในของโค้ดเนี่ยจะตึงเลยนะคะ เดี๋ยวให้โฟกัสก่อน ยากมากนะคะ พอแบบเป็นอยู่ในซอง คินจะพยายามนะคะ ก็จะตึงเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างมือเนี่ยเขาจะเหมือนมีเป็นแบบผดแบบเป็นเม็ดๆผดๆนะคะ เม็ดเล็กๆเม็ดเล็ก ๆนะคะตรงตรงที่มือซึ่งเม็ดเขาเนี่ยนี่นี่อันนี้น่าจะพอเห็น ซึ่งเม็ดเนี่ยก็จะคมๆ อันนี้ได้ไหมนะ เม็ดเขาก็จะคมๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เม็ดจะคมๆเลย แล้วก็จะมีเส้นเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ จะมีเส้นเส้นตรงอยู่ตรงนี้เป็นเส้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหน้า เราก็ดูสังเกตดีเทลโดยรวมนะคะ เราต้องพิจารณาโดยรวมนะคะ โดยรวมความคมชัดต่างๆ พิจารณาหลาย ๆ จุดนะคะ เส้นขนแมวนะคะ เส้นกระแสต่างๆนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปเลยนะคะว่า ตรงด้านบนนะคะ ด้านบนตรงห่วงเนี่ย อันเหรียญนี้เห็นชัด จะเห็นเป็นสองเหมือนแบบ จะเรียกเป็นเส้นหรือเรียกเป็นยังไงดีนะ อ่า จะเห็นสองจุดจุดนี้ไหมคะ เหมือนเป็นสองเส้นที่ลงมาทะแยงอย่างนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมี อ่า เรียกว่าอะไรนะคะ เหรียญรุ่นนี้จะมีตรงนี้นะคะ ก็ แล้วก็ต่อไป ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ก็อาจจะเป็นการรีวิวพระเครื่องครั้งแรกของคิน อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมา ปกติรีวิวแต่ตลับทอง <laughs> ด้านหลังนะคะก็นี่นะคะ รอยเอ่อหูปิ้นต่างๆนะคะ รอยเจาะหูเจาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองสังเกตนะคะว่า space นะคะ ระหว่างหูนะคะ เราต้องจำหูปิ้นอย่างนี้ได้ให้ได้นะคะ หูเจาะ รอยหูเจาะอย่างนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ให้สังเกตนะคะว่ารอยปิ้นต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้สังเกตนะคะว่าจะ space ระหว่างหูกับตรงเนี้ยตัวเหรียญนะคะ จะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ คมชัดเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงยันเนี่ย พื้นผิวในยันเนี่ยจะตึง แล้วก็เห็นไหมคะ ตามขอบเหรียญเนี่ยจะมีแบบเส้นแบบเส้นกระแส เส้นกระแสเลยนะคะ เส้นกระแสแบบคมๆนะคะ คือเราต้องดูแบบคมๆ ดูธรรมชาติของเหรียญ นี่นี่นี่ นี่นะคะ ตามขอบเหรียญเนี่ย จะเป็นเส้นคมๆอย่างนี้เลยนะคะ ชัดเจนนะคะ ความคมชัดของเหรียญนะคะ แล้วก็ในยันตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ พื้นเขาจะตึงนะคะ ยันพื้นจะตึง แล้วตรงนี้นะคะ ยันตรงยันตัวนี้นะ จะมีตรงกลางเนี่ยจะมีเป็นจุดอยู่จุดหนึ่งนะคะ มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ชึบ เดี๋ยวคิน แล้วตามตัวหนังสือนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นรอย เอ่อ แย่ๆๆๆนะคะ รอบๆตัวหนังสือนะคะ แล้วก็มีตรง นี่ รอบๆตัวหนังสือ แล้วตรงด้านล่างนะคะ ตรงนี้น่ะ เขาจะมีเป็นเหมือนรอยแบบปิ้นๆออกมานะคะ ก็นี่เป็นคร่าวๆนะคะ แล้วก็ด้านตัวตัดนะคะ ตัวตัดของเราเนี่ยจะเป็นตัดหักนะคะ ตัดหักนะคะ แล้วก็จุดนะคะ เราก็ต้องพยายามจำแบบตัวตัดให้ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่านอกจากตัวตัดเนี่ย เราก็ต้องดูพิจารณาโดยรวมด้วยเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ตัวตัดนี่ตัวจึกจึกจึกนี่นะคะ ด้านล่างตัดมา อันนี้เป็น อ่า สองขยักนะคะ จะแบบนี้ คินจะรีวิวยังไงให้ชัดดีนะ นี่นะคะ เป็นตัวตัดนะคะ เดี๋ยวคินจะเทียบสองขยักกับห้าขยักให้อีกทีนะคะ เขาจะแบบไม่ตัวตัดจะค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะคะ จะต่างกันหน่อย นะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านสองนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้าน อ่า ขวาของเหรียญซ้ายของตัวเรานะคะ จะมีสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวตัดตรงนี้ ชึบ นี่ โอ้ย โอเค น้องโอเคแล้ว นะคะ แล้วก็ นี่ธรรมชาติต่างๆของตัวตัดนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างฝั่งซ้ายของตัวเรา น้องไม่ค่อยโฟกัสแฮะ นี่ได้แล้ว นี่นะคะ ด้านล่าง โอเค ได้แล้วเป็นตัวตัดหักนะคะ แล้วก็อันนี้จบไปสำหรับ บล็อกสองขยักนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นห้าขยักนะคะ เราก็ detail เหมือนกันนะคะ ก็คือความคมชัดของตัวเหรียญนะคะ ด้านหน้านะคะ เส้นอ่ากระเส้นศาสตร์ต่างๆ เส้นกระแสต่างๆ ตาม ตามพื้นผิวเหรียญนะคะ ตามกระหนกตามซุ้มนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เม็ดกากนะคะ เม็ดกากตรงนี้ก็จะคมชัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะหน้าหน้าของหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ คมชัด แล้วอันนี้จะเป็นโค้ดอุนะคะ โค้ดอุ ส่วนบล็อกเอ่อสองขยักเมื่อกี้จะเป็นโค้ดนะนะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดนะ ชึบ อันนี้เป็นโค้ดอุ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ พอดีว่าได้รีวิวสองเหรียญเลยนะคะ ความคมชัดต่างๆนะคะ แล้วเราก็ดูนี่นะคะ เส้นวงเดือนอันนี้ก็มีเหมือนกัน นี่น่าจะเห็นได้ละ โอเค นี่นะคะ เส้นวงเดือนนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีตรงนี้ก็จะมีเป็นเส้นขนแมว ด้านข้างตัวของหลวงพ่อนะคะ หลวงปู่นะคะ ก็จะมีเส้นขนแมวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมคมชัดเลยนะคะ จะคมมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ต่อไปนะคะ เราก็ดูดีเทลต่างๆ แล้วตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นรอย เป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดเม็ดเม็ด แล้วก็จะมีเส้นอยู่ตรงนี้ นะคะ ตามที่เรารีวิวไปก่อนหน้านะคะ อันนี้เป็นการแบบ เออ เป็นการทวนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วโค้ดของเขานะคะ คมๆนะคะ โค้ดตัวอุ อาจจะมีตอกเต็มก็ได้ ไม่ตอกไม่เต็มก็ได้นะคะ ชึบ นี่ โค้ดนะคะ ชัดเจนนะคะ คม นะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็น ชึบ ด้านหลังนะคะ เหมือนกันนะคะ หูเจาะนะคะ รอยหูเจาะต่างๆนะคะ น้องไม่ยอมโฟกัสสื่อ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึง สักครู่นะคะ อืม ได้แล้ว นี่นะคะ รอยหู โอ้ ไม่ได้แล้ว ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เพราะมันเป็นสะท้อนเยอะมาก นี่นะคะ รอยหูเจาะต่างๆ เส้นศาสตร์ต่างๆนะคะ ตามพื้นผิวเหรียญนะคะ แล้วก็เส้น เอ่อ ความผิวเหรียญตรงตัวยันนะคะ ที่ตึงนะคะ ด้านในตัวยันจะตึงเลยนะคะ แล้วก็ที่เราบอกไปก่อนหน้านะคะ ตัวจุด อ่า จะมีจุดเม็ดๆตรงกลางของยันตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เห็นเหมือนกันนะคะ ชึบ แล้วก็ตามตัวหนังสือนะคะ พื้นผิวรอบๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแหยะๆๆๆหน่อยนะคะ ตามตัวหนังสือ แล้วตรงนี้ก็เป็นปิ้นๆ แบบเป็นปิ้นๆตรงนี้ตรงขอบนะคะ อันนี้เห็นชัดไหมนอ นี่อันนี้เห็นอยู่ นี่นะคะ ตรงนี้ อันนี้จะเห็นชัดเลยว่าพื้นผิวตรงรอบๆตัวหนังสือจะเป็นแยะๆๆๆเป็นเม็ดๆนะคะ เป็นเม็ดแยะๆอันนี้ตามความเข้าใจของคินแล้วส่วน อันนี้ก็จะเป็น ขอบตัดนะคะของบล็อกห้าขยักนะคะ ชึบนี่เลย นี่ขอบตัดนะคะ ตรงนี้มันจะเหมือนบาร์โค้ดหน่อยนะคะ นอกจากขอบตัดก็อย่างที่บอกนะคะ เราต้องดู overall ของตัวเหรียญเลยนะคะ ดูธรรมชาติของเหรียญ นี่ นะคะ โอเค ด้าน อันนี้ด้านขวาของตัวเรานะคะ แล้วอันนี้ก็ด้านซ้ายของตัวเรา เวลาหันหน้าเหรียญเข้าตัวนะคะ หรือว่า ชึบ นี่นะคะ ตัวตัด เดี๋ยวจะเอาเทียบกับอีกองค์ให้เห็นชัดๆเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ แล้วก็คือเวลาเราพิจารณาเราก็ตามเอ่อเราต้องพิจารณาหลายๆองค์ประกอบพร้อมกันนะคะ ก็นี่นะคะแล้วก็ตรงหูเหรียญนะคะ หูเหรียญลืมบอกไปเลยว่า อันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ เป็นจึกๆนะคะสองอัน แต่นี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าเหรียญเมื่อกี้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบตัวตัดกันดีกว่านะคะ ระหว่าง สองขยักกับห้าขยักนะคะ ก็ด้านซ้ายจะเป็นสองขยัก ด้านขวาจะเป็นห้าขยักนะคะ ก็ด้านซ้ายนะคะ ชึบ เรามาซ้อนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งเอ่อเมื่อเราหันหน้าเข้าเหรียญเหรียญหันหน้าเหรียญเข้าเราด้านซ้ายของเหรียญนะคะ เอ้ยด้านซ้ายของเรานะคะ โอ้พูดแล้วมึนเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็นี่นะคะเป็นตัว ตัวตัดนะคะ เราเอามาเทียบกันแล้วนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะจะเป็น ด้านซ้ายจะเป็นสองขยัก ด้านขวาเป็นห้าขยัก จะเห็นเลยว่าจะมีความต่างกันหน่อยนะคะ ชื่อห้าขยัก แล้วก็ต่อไปอีกด้านหนึ่งของทั้งสองเหรียญ อันนี้ด้านขวาจะเป็นสองขยักนะคะ เราด้านซ้ายจะเป็นห้าขยักนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นข้อแตกต่างเลย ชืบ ก็อันนี้จะเป็นการพิจารณาจากความเข้าใจของคินนะคะ ก็สำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ ถ้าคลิปนี้ยาวไปต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าได้มา พามาชมทั้งโค้ดอุโค้ดนะ แล้วก็สองขยักกับห้าขยักเลยนะคะ ก็ ถ้าท่านไหนนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ จากที่คินพูดสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้จะพยายามเอาพระมารีวิวมาให้ชมกันนะคะ นอกจากตลับทองกรอบทองแล้วก็พระทองคำแล้วนะคะ จะนำพระเครื่องจะเผื่อจะไปยืมติเฮียติบางปูนะคะ กับเฮียคังปากน้ำมาให้ชมกันนะคะ ก็เผื่อจะได้เอาเป็นคลิปเอาไว้ให้คินทบทวนเองนะคะ ก็วันนี้นะคะคินนิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้คินนิติ TK ด้วยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ถ้าท่านไหนมีนะคะคินทิติรับเช่านะคะ พระเครื่องทุกรุ่นเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ ที่คิดรีวิวหรือเหรียญรุ่นอื่นๆของหลวงปู่ทิมก็ได้เช่นกันนะคะ ส่งรูปมาได้เลยนะคะ ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองนิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสามห้างมิดิบงามวงวานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางนะคะ ร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากแวะมานะคะ วันนี้คินนิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ